สวัสดีครับมื้อนี้ทีมงานแดนสยามได้มาเฮ็ดไฟประดับอยู่ที่ งานสาวน้อยเปิดฤดูกาลปี667ครับ เจอกันได้วันที่ 23 กันยายนนี้ครับ มื้ออื่นนี่ครับนี่กำลังเอาไฟประดับลงครับกำลังเอาไฟประดับลงจากรถ สถานที่ปีนี้มีการปรับเปลี่ยนการตั้งเวทีใหม่ครับ อันนี้เป็นเวทีคอนเสิร์ตเต้ยเสดิร์ดแบนด์สังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงกำลังตั้งครับเวทีใหญ่เขากำลังรื้อออกจากโดมครับรื้อแล้วก็สิมาลงก็จั่งรอติดตามได้ครับว่าเพิ่นสิอวยไปทางใดคิดว่าต้องเลาะๆนี่นะครับอาจสิอวยเวทีใหญ่อาจสิเปลี่ยนหม้องตั้งเพราะว่าหม้องนี้มันมีแต่ต้นไม้ครับนี่ต้นไม้บังหลายมีการขยายพื้นที่ออกอีกครับนี่ครับเวทีเต้ยเสดิร์ดแบนด์กำลังติดตั้งครับอลังการครับฤดูกาลนี้ไฟเต็มรถหมอกกอกครับ <laughs> ทีมงานตัดหญ้ากำลังตัดครับกำลังเคลียร์พื้นที่อันนี้ครับเต็มรถครับเต็มรถมานอนพีตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเพราะว่าสิได้เข้าสำนักงานนกยูงทองต่อมื้อนี้เปิดวงนกยูงทองอยู่บ้านหนองแวงท่าพระครับสิได้ไปเอาเครื่องปั่นไปปั่นงานแล้วจั่งสิมาปั่นงานสาวน้อยนี่ครับเต็มรถครับ <laughs> กำลังไล่ของลงฝนตกครับกำลังนอนแซ่บๆโอ้ยฝนตกมาเปียกเบิดนี่ครับเมื่อคืนระบบเสียงก็ได้จูนไปแล้วรอบหนึ่งจูนแล้ว <coughs> แลงก็จะเอาอีกจูนอีกครับนี่ครับเปียกครับพี่น้องโอ้ยเสื้อผ้าหยังก็เปียกเบิดฝนมาแบบบ่ตั้งตัวเลยย้านแต่ฝนบ่พอหนาวพร้อมลมหนาวเย็นส่วยๆอยู่แดดก็แฮ่งบ่ออกบัดนี้เริ่มหนาวแล้วครับ เปียกเบิดกับของ บ่เป็นหยัง เปียกก็ไม่เป็นไร โอ้เหล็กงอเลย <coughs> จั่งเอาไม้มานั่นใหม่ สู้ไม้บ่ได้วะ ไม้แข็งกว่า ไม้ดู่ ไฟบ่ดับก็อยู่ในสังกัดสาวน้อยคือกันครับ ก็อาจสิได้ไปเป็นบางงาน บางงานก็ได้ไปงานนอก บางงานก็เอาทีมอื่นเข้าแทนครับ คันเจ้าของติดงานจั่งซี้ครับ ก็อยู่ในสังกัดเพิ่น นี่ครับ ผู้ใดสนใจไฟประดับติดต่อได้ครับ ลงงานบวชงานแต่งงานฉลอง งานเกษียณ งานขึ้นบ้านใหม่ หรือว่างานฉลองต่างต่าง งานกินเลี้ยง หรือว่างานเปิดซื่อซื่อก็ได้ งานเปิด ให้เรือนซื่อซื่อก็ได้จั่งซี้นะ นี่ครับพื้นที่เรา สุดยอดครับนี่ เวทีอาจสิลงช่วงนี้นะครับ อาจสิหยับไป นี่ก็เป็นถนน ผมก็หาหม้องลงทันได้ดอก เพราะว่าต้องท่าผู้จัดการออกมาอยู่ ครับ ได้เช็กซุมนี้อยู่ว่า มันสายมันเต็ง เผื่อมีหลอดหัก บ่ลืมตัดหลอดฟ้ามานำแหม รอติดตามครับมื้องาน ไฟงามบ่งาม งามบ่งาม จั่งมาตีกันอีกเทื่อหนึ่ง พอดีเอาของลงไว้สิได้ไป ต่อครับ ไปเก็บของอยู่ในเมืองกับไปเอาเครื่องปั่น อยู่บ้านไผ่ น้องก็สิเฮ็ดท่าอยู่นี่ครับ พอดีล่ะมื้อแลงก็สิได้ลองเป็นบางต้นล่ะครับ ก็สิลองเบิดบ่ได้ เพราะว่าเครื่องปั่นต้องไปปั่นงานเปิดฤดูกาลของนกยูงทองต่อ ประมาณนี้ครับ โอ้ เริ่มแจ้งมาแล้ว ผู้ใดสนใจติดต่อได้เด้อทีมงานแดนสยามไฟประดับขอนแก่น งานน้อยงานใหญ่ไปเบิดครับ นี่ครับ ลำโพงเรา ความ ชัดความฟังง่ายความชัดเจนบ่ต้องห่วงครับได้ยินทุกพื้นที่แน่ ร้านค้าก็เข้ามาหลายแหน่แล้ว ร้านค้าเข้าหลายแล้วครับ อาจสิหลายกว่าปิดวงอยู่ผมว่า แต่ว่าบ่รู้ว่าสิใช้ไฟอิหยังแต่คันใช้ไฟเครื่องก็โอ้ หนักอยู่เพราะว่ามันต้องเครื่องปั่นมันต้องปั่นใส่เวทีกับไฟประดับนำ มันสิหลายอย่างนะ นี่ครับ มื้อนี้สุดยอดครับสุดยอดอลังการครับ ถ้าเบิ่งได้เลยมื้ออื่น โอเคครับผมก็สิถ่ายบ่โดนดอกผมสิเอารถ ไปพู้นแล้ว เดี๋ยวสิ ถ่ายให้ใหม่อีกช่วงหนึ่งพู้นล่ะเลาะๆเฮ็ด แปะแล้วพู้นล่ะวะ โอเคครับจั่งใดก็ฝากติดตามกดไลก์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อพี่น้อง ติดตามทีมงานไฟประดับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง จั่งใดก็มื้องาน คันพ้อก็ทักทายกันได้เด้อครับทีมงานแดนสยามไฟประดับขอนแก่นโอเคครับ สวัสดีครับ